สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนเรื่องเส้นขนานนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อ สมบัติของเส้นขนาน มุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัด รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ มาดูผลบวกของขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนะคะะถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นขนานคู่หนึ่งแล้วขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เมื่อเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งถ้าขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วเส้นตรงคู่นั้นจะขนานกันส่วนของเส้นตรง ไอ เค ขนานกับส่วนของเส้นตรง เอ็ม โอ จากรูปนะคะ ถามว่ามุม โอ อาร์ คิว มีขนาดเท่าใด โอ อาร์ คิว คือมุมไหนคะ อันนี้ โอ อาร์ คิว ก็คือมุมนี้นะคะอ่ะเมื่อกี้เขาบอกว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมคะอ่ะถ้ามุมนี้เก้าสิบแสดงว่ามุมนี้ก็ต้องเก้าสิบด้วยถูกไหมคะอ่ามันถึงจะรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เพราะฉะนั้นมุม โอ อาร์ คิว จะมีขนาดเท่ากับเก้าสิบองศานะคะ ต่อไปส่วนของเส้นตรง เอ็น พี ขนานกับส่วนของเส้นตรง อาร์ ที นะคะ จากรูปโจทย์ถามว่ามุม พี เจ แอล มีขนาดเท่าใดนะคะ มุม พี เจ แอล ก็คือมุมนี้นะคะอ่าจากเมื่อกี้หน้าแรกเลยเขาบอกว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางก็คือสองมุมนี้บวกกันจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้ามุมนี้เก้าสิบสามแสดงว่าอีกมุมหนึ่งก็ต้องมีขนาดเท่ากับแปดสิบเจ็ดองศานั่นเองนะคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ ส่วนของเส้นตรง เอฟ จี ขนานกับส่วนของเส้นตรง เอส แอล นะคะ ดังรูป โจทย์ถามว่ามุม จี ดี อี มีขนาดเท่าไหร่ อ่า แล้วก็เห็นปุ๊บเราตอบได้เลยว่ามุม จี ดี อี เนี่ยมีขนาด หกสิบห้า องศานะคะ ต่อไป เส้นตรง พี อาร์ ขนานกับเส้นตรง ดับเบิลยู วาย อ่ะ ดังรูปนะคะ โจทย์ถามว่ามุม ดับเบิลยู เอ็น แอล เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ ตอบได้เลยไหมคะ ตอบได้เลย มุม ดับเบิลยู เอ็น แอล มีขนาดเท่ากับ เจ็ดสิบแปด องศานั่นเองนะคะ เส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงแต่ละคู่ขนานกันหรือไม่นะคะ อ่ะ มาดู เส้นตรง เอ อี ขนานกับเส้นตรง เอ็น แอล โทษนะคะ เส้นตรง เอ อี ขนานกับเส้นตรง เอ็น ไอ นะคะ เมื่อกี้เดี๋ยวโทษนะ กลับไปนิดนึง อ่า ตัวนี้ ตัวนี้คือตัว ตัวนี้คือตัว I นะคะ ถ้าครูอ่านผิดครูขออภัยด้วยนะคะ อ่า ตัวนี้คือตัว I นะคะ อ่า ย้อนกลับไป โอเค ไม่มีแล้วนะคะ เผื่อครูตาลายเมื่อกี้นะคะ ถึงข้อไหนแล้วคะ อ่า ถึงอันนี้นะคะ อ่ะ เส้นตรง เอ อี ขนานกับเส้นตรง เอ็น ไอ นะคะ ทีนี้ มันขนานกันเพราะอะไรคะ เส้นตรง เอ อี ขนานกับเส้นตรง เอ็น ไอ เพราะอะไรคะ เพราะขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานั่นเองนะคะ มาดูอันนี้ เส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงแต่ละคู่ขนานกันหรือไม่ อ่ะ เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี ไหมคะ ไม่ขนานเพราะอะไรคะ เพราะขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันแล้วไม่เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถามว่าเอามุมไหนมาบวกกัน ก็คือมุมนี้กับมุมนี้นะคะ อ่าข้อเมื่อกี้ก็เหมือนกัน ข้อเมื่อกี้เราก็ นำมุมนี้มาบวกกับมุมนี้ ถ้ามันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา แสดงว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ ขนานกันนะคะ อ่าแต่ ข้อนี้ มันรวมกันแล้วมันไม่ได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบอ่าไม่เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แสดงว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ไม่ขนานกันนั่นเองนะคะ อ่ะอีกข้อหนึ่งค่ะ อ่ะมาดูซิว่าเส้นตรงกขขนานกับเส้นตรงคงหรือไม่ นักเรียนก็นำหนึ่งร้อยสามสิบห้ามาบวกกับสี่สิบห้า แล้วดูว่าได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบไหม ได้ไหมคะ ได้นะคะ แสดงว่าเส้นตรงกขขนานกับเส้นตรงคงนั่นเอง ถ้าเขาถามว่าเพราะอะไรเราก็บอกว่าเพราะขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองนะคะ ข้อนี้ข้อนี้เส้นตรง คิว พี ขนานกับเส้นตรง เอส อาร์ ไหมคะ ขนานไหม ไม่ขนาน เพราะว่าขนาดของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันรวมกันไม่เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ในที่นี้มันรวมกันได้เท่าไหร่คะ ตรงนี้เก้าสิบ ตรงนี้เก้าสิบใช่ไหม เก้าสิบบวกกับเก้าสิบห้ามันก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าถูกไหมคะ ซึ่งมันไม่เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ขนานกันนะคะ ทีนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึก หน้า ห้าสิบ ถึง หน้าห้าสิบสาม นะคะ อ่าเดี๋ยวตรงนี้ครูแก้ดีกว่า ตรงนี้ให้ทำหน้าห้าสิบถึงหน้าห้าสิบเอ็ด สองหน้านะคะ ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด สองหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ